สวัสดีครับ ผมกล้วย เบสคาร์ ออโต้นะฮะ วันนี้จะพามาดู New Camry สองจุด ห้า จี ฮะ ดี วี ดี Navi สภาพดีมาก ๆ เลย ราคาหั่นลงกว่าครึ่งเลย ไปดูกันครับ ครับผมมาดูพร้อมๆกันเลยฮะ คันนี้เป็น New Camry ฮะ สองจุดห้า ดี วี ดี Navi นะฮะ ปี สองพันสิบสอง ฮะ ดูสภาพครับ ดูโดนแดดนี่เงาแวบๆเลย โดนแดดนี่เงาแวบๆเลย เบสคาร์ ออโต้เปิดตัวเพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับพี่ฟังไม่ผิดครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับพี่บอกเลย สวยมากๆคันนี้สวยมากๆ ใช้งานน้อยฮะ ใช้งานน้อยมากๆ ข้างในสวยกว่านี้อีกฮะก็บอกเลย ข้างในสวยกว่านี้นะคันนี้บอกให้ฮะ สวยมากๆเลย ตัวนี้เป็นตัว Navi นะฮะ ดี วี ดี Navi ออปชั่นครบๆล้นเหลือฮะ น้องกล้วยดูภายนอกไปก่อนฮะดูเลย สวยมากๆเลยคันนี้น้องกล้วยบอกเลย เป็นไง สวยจริงฮะ กล้วยบอกให้ภายในสวยกว่านี้เยอะเลย อันนี้แค่ภายนอกนะฮะ เดี๋ยวกล้วยพาไปดูภายในกล้วยบอกโหหรูเลย สวยมีระดับมากๆเลยคันนี้ฮะ น้องกล้วยบอกให้สวยจริงอ่ะฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยพาเข้าไปดูภายในพร้อมๆมาเลยครับ ครับมาดูภายในกันเลยฮะโห คันนี้ดูหรูหรามีระดับมากเลยน้องกล้วยบอกเลยฮะเป็นไงฮะ โทนเบาะสีเขาเรียกว่าอะไรสีน้ำตาลอ่อนฮะ ดูหรูหรามีระดับมากเลยดูฮะ น้องกล้วยให้ดูทุกมุมเลยฮะ เป็นไงฮะ ดูดีมากเลย ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆฮะหรูหรามากเลยน้องกล้วยบอกเลยหรูจริงครับคันนี้เป็นไงฮะ หรูหรามากบอกเลยหรูหราดูดีจริงครับ ดูเลยฮะเป็นไง ดูมีระดับอ่ะพุ่งตรงเลยเป็นไงฮะ คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า นะพี่นะ สองจุด ห้า จี ดี วี ดี Navi นะพี่นะ สวยเลยผมว่าสวยเกินราคาเอาจริงเลย สวยเกินราคาจริงฮะคันนี้ดูเลยฮะกล้วยให้เห็นทุกมุมเลยนะดู น้องกล้วยให้ดูทุกมุมเลยโหดูดีมีระดับมากฮะดูดิฮะบอกก็ปรับได้อะไรก็ได้ สภาพเดิมๆหมดเลยนะ ดีมากๆเลยฮะคันนี้ น้องกล้วยว่าคุ้มเกินราคาจริงๆเลยอะจริงนะฮะ ดูเลยฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆน้องกล้วยให้ดูเลยอยู่ในสภาพเดิมๆหมด เดี๋ยวมาดูเลขไมล์แล้วก็มาฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันนะครับ ครับผมคุณพี่ดูเลยฮะ คันนี้เลขไมล์แค่แสนเจ็ดเองดูแสนเจ็ดขายแค่ห้าแสนสองอ่ะดูเลยฮะเป็นไงฮะ ไปดูเครื่องยนต์กันเลยครับ สวยมากเลย เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี วี ที ไอ นะฮะ แคมรี่ฮะ ดูเลย เป็นไงฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆ นี่ฟังเสียงนึกว่าไฮบริดนะเนี่ยพูดตรงเลย ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยอะจริงๆนะฮะอันนี้ไม่ได้แกล้งนะ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยดู เป็นไงฮะ ไม่แน่จริงไม่กล้าโชว์ โชว์ทุกคัน โชว์ทุกคลิปดูฮะ ดู ถ้าเครื่องยนต์หลวม หรือมีปัญหาควันออกขโมงโฉงเฉงเลยนะ เป็นไงทำไมน้องกล้วยกล้าทำ ทำทุกคันทำทุกคลิปฮะ มั่นใจ มั่นใจในคุณภาพครับผม ราคาแค่นี้สภาพแบบนี้พอรับได้ไหมเอ่ย ครับผม กล้วยเบสคาร์ออโต้นะ เป็นไงฮะ แคมรี่คันนี้เป็นไงฮะ คันนี้พี่ ป้ายแดงล้านกว่าเบสคาร์ออโต้ขายแค่ห้าแสนกว่าพี่ดูฮะ ทุกอย่างไปกลับอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ สวยรถระดับนี้ สมบูรณ์แบบทุกอย่างสภาพสมบูรณ์แบบฮะ บอกเลยนะ ซื้อรถกับเราไม่ยากครับ ออกได้ทุกอาชีพครับ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรออกได้ เพราะ ทุกเครือข่ายธนาคารทุกเครือข่ายเป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมดฮะ ทุกธนาคารเลยในประเทศไทยเนี่ย เป็นเครือข่ายของเบสคาร์ออโต้ทั้งหมด คุณพี่ประกอบอาชีพอะไรไม่ว่าจะอาชีพอะไรอยู่ในความเป็นจริงนะพี่ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเดี๋ยวมาแบบตลกอาชีพอะไรแบบเทาๆอะไรงี้ไม่ได้นะพี่นะ อันนี้น้องกล้วยแบบว่า อันนี้ซีเรียสนิดนึงนะไม่ใช่ว่าแบบว่า เอาที่แบบว่าที่มันเป็นไปได้นะคุณพี่นะน้องกล้วยยินดีรับใช้ทุกอาชีพเลย ติด บอกตรงนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยอยากเผยเลย ติดแบ็คลิสต์อะ ยังออกได้เลยเบสคาร์แต่ไม่ค่อยอยากเพราะว่า มันผมพูดตรงเลยมันเป็นเรื่องของผลกระทบอะไรยาวๆ แล้วก็แบบว่า ไม่อยากเผยเลยเอาเป็นว่ามีอะไรเข้ามาปรึกษาส่วนตัวแล้วกันเป็น trick แล้วกันว่า เออส่วนตัวแบบส่วนตัวแล้วกันมาคุยว่าติดแบ็คลิสต์อะไรไง เดี๋ยวคุยกัน น้องกล้วยยินดีรับใช้ครับ ให้คำปรึกษาทุกคำปรึกษาไม่มีค่าใช้จ่ายครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ